สวัสดีครับวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็จะมีเรื่องราวข่าวมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรว่า จุรินทร์เดินหน้าจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าวเตรียมเข้าครม.อีกครั้งหนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จ่อชงครม.มาตรการเสริมจ่ายครั้งเดียว ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน พร้อมลงพื้นที่พิจิตรลุยเพื่อที่จะจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าว โวงานนี้ถ้าไม่มีโครงการนี้เกษตรกรรับเงินทางเดียวนั่นเอง ก่อนอื่นจะมาดูเรื่องราวต่างๆว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างก็เช็คกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่หอประชุมอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามโครงการประกันรายได้ข้าวโดยนายจุรินทร์ได้กล่าวไว้ว่าวันนี้นโยบายประกันรายได้เป็นเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์เสนอต่อรัฐบาลนำไปเป็นนโยบายหลักที่รัฐบาลแถลงต่อรัฐสภาประกันรายได้ของพืช 5 ชนิดได้แก่ข้าวมันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันและก็ข้าวโพดส่วนพืชชนิดอื่นใช้ยาขนานอื่นเช่นอ้อยใช้กลไก 7.30 เป็นกลไกที่ดีกลไกหนึ่งส่วนผลไม้จะเข้าไปดูและ แต่ละชนิดไม่เหมือนกันปีนี้ผลไม้ราคาค่อนข้างดีซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้มีการเตรียมการล่วงหน้าและก็เปลี่ยนจาก ระบบค้าขายออฟไลน์เป็นระบบค้าขายออนไลน์นั่นเองนายจุรินทร์ยังกล่าวอีกว่าสำหรับโครงการประกันรายได้ถ้าไม่มีโครงการนี้จะได้รับ รายได้ทางเดียวแต่ถ้ามีโครงการนี้จะมีรายได้2ทาง นอกจากไปขายในตลาดแล้วยังมีอีกก้อนหนึ่งก็คือเงินส่วนต่างโดยเอาราคาที่รัฐบาลประกันเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบกับราคาตลาดโดยส่วนต่างอีกก้อนหนึ่งสำหรับปีหน้านโยบายประกันรายได้ผูกพันรัฐบาลตราบใดที่รัฐบาลชุดนี้ยังอยู่มีหน้าที่ต้องประกันรายได้คือมีพืช5ชนิดต่อไปนี้ สำหรับข้าวได้ผ่านที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข.แล้วเตรียมเสนอฤดูการผลิตต่อไปและยังมีมาตรการเสริมนอกจากประกันรายได้จะมีมาตรการช่วยค่าบริหารและปรับปรุงคุณภาพจะจ่ายครั้งเดียวก็ได้ไร่ละ 1,000 บาทก็คือไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนจะเสนอเข้าที่ประชุม คณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไปทั้งนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนรับเงินส่วนต่างต้องเป็นผู้ที่ทำนาตัวจริงทำจริงๆเท่านั้นคนเช่าที่ทำนาสามารถไปขึ้นทะเบียนและเป็นผู้รับเงินส่วนต่างส่วนเจ้าของที่ดินที่ไม่ได้ทำนาก็จะไม่มีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนเพราะมีรายได้ทางเดียวจากที่ให้เช่านาแล้วเท่านั้นนั่นเองครับ นี่ก็คือข่าวทั้งหมดของนายจุรินทร์ที่ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดพิจิตรได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับคืบหน้าจะเข้าครม.ตอนไหนผ่านอย่างไรเราค่อยมาบอกมากล่าวกันอีกทีหนึ่งครับยังไงก็ช่วยกดติดตามไว้จะไม่พลาดข่าวครั้งต่อๆไปขอบคุณมากครับ